กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์เล่าเรื่องหลังจากที่คลิปน้องอึ่งอ่างนั้นได้ทะลุหนึ่งแสนวิวไปแล้ว และหัวข้อในวันนี้ก็คือ นก แต่นกที่ผมพูดถึงไม่ได้หมายถึงการที่คุณไปจีบเขาแต่เขาไม่เอาหรอกนะครับ
เธอเราชอบเธออะ
ไม่
แต่นกที่ผมพูดถึงคือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อที่มีเลขเจ็ด เรื่องมันเริ่มที่ว่าผมเข้าไปในร้านสะดวกซื้อที่มีเลขเจ็ดเพื่อไปซื้อแซนด์วิชไปเป็นอาหารเที่ยง หลังจากนั้นผมก็ไปจ่ายตังค์และรอของเวฟ แต่ขณะที่ผมรอของเวฟอยู่นั้นก็เกิดสิ่งสิ่งนี้ขึ้น และประตูอัตโนมัติก็ได้เปิดออก โดยที่ไม่มีคนเดินเข้ามา แต่มีสิ่งสิ่งนั้นเข้ามาแทน อืม แล้วก็มีนกบินเข้ามาเหมือนมันกำลังหนีตายอะไรสักอย่าง ก่อนที่มันจะบินหนีไปที่ล็อกผงชงกาแฟ จากนั้นก็มีพี่พนักงานผู้ชายวิ่งเข้ามาถามว่าเห็นนกบินเข้ามาในนี้หรือเปล่า และพี่พนักงานผู้หญิงที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ก็เลยบอกว่าเห็นนกบินเข้าไปที่ล็อกผงชงกาแฟ และพี่พนักงานผู้ชายก็ได้รีบวิ่งไปหานกตัวนั้น เมื่อเจอตัวนกแล้วมันก็ได้สู้ชีวิตโดยการบินไปทั่วร้าน จนทำให้พี่พนักงานผู้ชายนั้นปวดหัวจะต้องเรียกพี่พนักงานอีกคนหนึ่งมาช่วยจับ หลังจากจับตัวนกได้แล้วมันก็ได้แหกปากสุดเสียงไปทั่วร้าน จนผมกับพี่พนักงานผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ยืนมองหน้ากันและกลั้นขำ พอผมกำลังจะสตาร์ทรถกลับบ้าน ผมก็ได้เห็นว่านกตัวนั้นมันก็ได้บินเข้าไปในร้านอีกรอบ กูไปดีกว่า สวัสดีท่านผู้เบิ่งทุกท่าน แต่คลิปนี้มันสั้นไปขออภัยไว้ในหน้าที่นี้ด้วย เนื่องจากช่วงนี้ติดงานนิดหน่อยอ่ะจริงๆก็เยอะมากเลยแหละ เอาเป็นว่าผมจะพยายามหาคอนเทนต์เพิ่มมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ Good luck.